โอ้มอนเต็มไปหมดเลย <laughs> ตอนนี้อยู่แค่นาทีที่ สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับโครงกระดูกนี่มาเต็มกันเลยนะ อ่ะแล้วก็ตอนนี้ลืมบอกไปว่าผมมีมีดที่เป็นเลเวลแปดกันแล้วนะครับ เหลือแค่รอให้มีดที่แบบเป็นขั้น อีโวมา นี่ไงมาแล้ว <laughs> แล้วก็เปิดกล่อง เออไม่ใช่เปิดกล่อง เปิดโลงศพ เปิดสิ เปิด เปิด โอเค วันนั้นมันกดไอเทมอยู่เวลานี่นะเลเวลสี่เวลห้าเวลหกเวลเจ็ดอ้าว เรียบร้อย ครบแล้วเหรอ <laughs> はい、皆さんこんにちは。私はサンデーสวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Vampire Survivors เอาชีวิตรอดจากฝูง vampire ใน part ที่ สี่ กันแล้วนะครับ ก็หลังจากครั้งที่แล้วนะครับ ผมก็ได้มีการไปฟาร์มหลังไมค์เพิ่มเติมมาจนทั้งตอนนี้เนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับเงินที่มากขึ้น แล้วก็มีการอัพ skill ไปเพิ่มเติมกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้จะมีการอัพตามนี้เลยนะ จะมีการอัพพลังโจมตีไป สาม ขั้น Recovery หนึ่ง ขั้นเหมือนเดิม cooldown สอง ขั้น แล้วก็อันนี้มีการอัพตัว skill แหวนเอาเมาส์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น skill ที่จะเพิ่มอ่า one more projectile ก็คือถ้าหากว่าเราโจมตีอะไรไปก็ตามเนี่ย มันจะมีการเพิ่มการโจมตีเข้าไปอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับ มีการอัพ magnet ไปเต็ม สอง อัพโชคเต็ม สาม เลยนะครับ แล้วก็มี growth หรือก็คือเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สาม ครั้งก็เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้อ่านี่เป็นของใหม่ที่มีการอ่าปลดล็อกมาเมื่อตอนหลังไมค์นะ ก็คือจะเป็น Banish หรือก็คือมันจะสามารถทำการแบนไอเทมได้หนึ่งอย่างในการเล่นรอบนั้นๆนั่นเองนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยไอเทมมันจะมีหลายชิ้นมาก บางทีก็อาจจะมีไอเทมที่ไม่จำเป็นสำหรับเราในตอนนั้นก็ได้ ก็สามารถใช้ skill นี้เนี่ยในการแบนมันไปได้หนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะไปลองใช้งานกันดูนะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ collection อ่ะตอนนี้ collection ก็ได้มีการสะสมเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีการไปลอง evo อัปเกรดอะไรบางอย่างดูมาบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็ปลดล็อกไปแล้ว ห้าสิบสอง จาก หกสิบแปด นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็น unlock unlock ก็ตอนนี้ทำ achievement ไปแล้ว สี่สิบแปด จาก เจ็ดสิบหก นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามได้ให้ได้หมดทุกอันก็แล้วกันนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปเน้นที่ตัวละครต่อไปกันก่อนดีกว่านะครับ ไหนดูซิ ก็คือจะเป็นตัวละครที่ สี่ ที่จะมีชื่อว่า Gennaro นะครับ ก็ใช้เหรียญหกร้อย ในการปลดล็อก แล้วก็ตอนหลังไมค์เนี่ยก็ได้มีการทำ achievement บางอย่างได้ แล้วก็มีการปลดล็อกเงาตัวละครเพิ่มเติมมาแล้ว แต่ว่าจะยังกดใช้งานไม่ได้นะ จะเป็นต้องมีการเสียเงินในการซื้อมาอีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่ะตอนนี้เอาเป็น Gennaro ก่อนเสียเงินไป หกร้อย ซึ่งตัวละครตัวนี้เปิดมาเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้มีดเป็นอาวุธหลักนะครับ แล้วก็จะยังมีการเพิ่ม อาร์ วัน projectile ให้กับทุกอาวุธด้วย โอ้ น่าสนใจนะ หมายความว่าอย่างเช่นตัวแซ่เนี่ย แต่เดิมที่ตีหนึ่งครั้งใช่ไหมก็เป็นการตีสองครั้งแต่เริ่มต้นประมาณนี้นะครับ โอเค ไป อ่ะทีนี้เราจะมาเล่นด่านไหนกันดีเนาะก็ถ้าหากว่าจะไปแก้ตัวเนี่ย ก็น่าจะไปแก้ตัวที่ stage สองกันแล้วกันนะครับ คือ stage สามผมรู้สึกว่ามันเป็น stage ที่ค่อนข้างจะยากนะ เออใช่อีกอย่างหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนผมว่าผมควรไป stage หนึ่งมากกว่านะครับ เพราะว่า stage หนึ่งเนี่ยมันเรามีแผนที่แล้วใช่ไหมแล้วก็ตอนเล่นหลังไมค์เห็นว่ามันจะมีไอเทมลับอยู่ในฉากอันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปลองเก็บกันดูนะอ่ะแล้วก็ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอเล่นแบบว่าเปิดโหมด hyper หน่อยกันละกันนะ ซึ่งโหมด hyper ตรงติ๊กด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการทำให้ตัวเกมอ่ะมันเร็วขึ้น จากเดิมที่แบบไม่มีการเพิ่ม move speed ใช่ไหมมันก็จะมีการเพิ่มมาอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีการบวกโกวนัสเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยก็คือได้เงินเพิ่มขึ้นใช่ไหมซึ่งโหมดอันนี้นะครับเป็นโหมดที่เหมือนจะท้าทายมากขึ้น เราได้เงินมากขึ้นใช่ป่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นโหมดที่จะช่วยให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นในบางโอกาสเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูนะ ก็ทำการ start game โอ้เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยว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 เนื่องจากว่ามันเป็นแบบเพิ่ม speed อยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวขอทำการซ่อนอันนี้ออกไปก่อน อ่ะ ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเร็วเร็วกว่าปกตินะคำว่า movement speed ที่ว่าเนี่ยมันจะเร็วทั้งตัวเราแล้วก็ตัว monster นะครับ เหมือนกับเป็นการเล่นเกมอะเล่นเกมให้มันเร็วขึ้นจากปกตินะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าตัวเกมเล่นขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้สู้กับ monster ที่เยอะขึ้นในเวลาเท่าเดิมนะ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเวลามันจะเท่าเดิมนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมขออ่าเริ่มไปเลยดี ขวานน่ะจำเป็นตอน อีโว พอเหมือนกันนะครับ พอ อีโว แล้วเป็นอาวุธที่ใช้งานง่ายมาก แต่ว่าผมขอเล่นสายนกดีกว่า เออรอบนี้เดี๋ยวจะลองเล่นนกดูนะครับ ก็คือจะเป็น Ebony Wing ที่เป็นอานกสีดำนะอ่ะตอนนี้กดเล่นมาก่อน อ่ะตอนนี้นะครับถ้าสังเกตดีๆนะ เวลาด้านบนเนี่ยมันเป็นเวลาที่มันเดินเท่าเดิมนะ เวลามันเดินเท่าเดิมแบบเด๊ะๆเลยครับ เพียงแต่ว่าตัวเกมมันเร็วขึ้น ซึ่งการที่เกมมันเร็วขึ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราอย่างหนึ่งเหมือนกันตรงที่ว่าเราก็สามารถกำจัด monster ได้เยอะขึ้นกว่าปกติ แล้วก็สามารถทำการฟาร์มของแล้วก็รอจนกว่าจะมีการขึ้นอาใน wave ถัดไปนะครับ คือเกมนี้เนี่ยยิ่งอาผ่านไปนานเท่าไหร่ wave ก็จะยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่าเราฟาร์มได้หนักเลยตอนแรกเนี่ยเวลาหลังก็จะสบายมากขึ้นประมาณนี้นะครับอ่าตอนนี้มีนกเวลสองงั้นเหรอ อ่านกเวลสองเอามา อ่ะดูซิว่าการเล่นแบบนี้จะไหวหรือเปล่านะครับ คือไอตัวนกอ่ะมันเป็นอาวุธที่มันควรจะเล่นท้ายๆเกมอ่ะ <laughs> มันควรจะเล่นท้ายๆเกมมากกว่านะครับสำหรับตัวนกเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ตีได้ยากเห็นปะมันแค่ตีเฉพาะในวงกลมรอบตัวนะ แล้ววงกลมเนี่ยมันหมุนไปเองนะ มันหมุนไปเองรอบตัวแล้วก็สุ่มยิงไปเรื่อยๆ คือแรกๆอ่ะมันจะยิงไม่ได้ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่แต่หลังๆเนี่ยยิงอย่างถี่กันเลยนะครับอ่ะตอนนี้เราก็พูดตรงนี้เสร็จแล้ว มาดูแผนที่กันดีกว่าอ่าตอนนี้แผนที่เราจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนกับเป็นกะโหลกที่เป็นไอเทมใหม่เหมือนกับเป็น curse เป็นคำสาปนะครับ มีแม็กหัวใจแม็กเลือดอยู่ตรงนั้นด้านล่างเป็นเหมือนกับเป็น recovery ล่างซ้ายเป็น lucky ด้านขวาเป็นใบไม้ใช่ไหมแล้วก็ด้านบนขวาครับเห็นไหมเอ่ยด้านบนขวาเนี่ยเป็นของใหม่ที่ผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะเดี๋ยวจะลองไปกันดูนะครับก็เน้นไปที่ด้านบนขวาเป็นหลักก็แล้วกันนะแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยก็จะทำการกำจัด monster เก็บได้ว่ากันไปเหมือนเดิม Level up อืม มีของไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แฮะ เอ่อ งั้นก็ขอเลือกเป็น cross มาดีไหม cross อันนี้นะเป็นอาวุธนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยอีโวมาด้วยใช่ไหมอ่ะงั้นก็รับ cross ที่เป็นเหมือนกับเป็นบูมแมลงมากันละกันนะครับ คือมันจะเหมือนกับเป็นอ่าปลาดาวบูมแมลงไปอ่ะ แล้วมันจะสามารถย้อนกลับกลับมาได้ด้วยนะครับ อ้าวบอสตายแล้วนี่นาบอสก็ตายแล้วนะครับ drop เป็นเพชรสีแดงมานะ ขอเก็บเพชรแดงหน่อย <laughs> เข้าใกล้ไม่ได้เลย โอเค โอ้ แล้วก็ตอนนี้อ่ะมีมีดมาเพิ่มนะครับ ก็ทำการเลือกมีดมา ตอนนี้มีดเป็นเลเวลสองนะครับ ก็จะมีการเพิ่ม projectile เข้ามา แต่ด้วยความที่ว่าในตอนแรกเนี่ย ผมมี skill ที่แบบเป็นแหวนที่เพิ่ม อ่า เดี๋ยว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 พลังแห่งไฟ โอ้ยไม่ทัน <laughs> มาเลย <laughs> มามาเป็น wave ตรงนี้พอดีเดะเลยนะครับ อ่าทำการอัพ อ่าบูมแมลงเพิ่มเติม ตอนนี้ผมจะพยายามเลือก passive skill ที่จำเป็นนะครับ ที่คิดตอนนี้ได้นะ อันที่จำเป็นมากๆอ่ะ มันจะมีเป็น passive skill ที่ลดเวลา cooldown แล้วก็มีอะไรอีกว่า อ่า เดี๋ยวค่อยคิดกันละกัน ตอนนี้ โอ้โห อืม อันนี้เป็น King Bible นะครับ King Bible จะต้องอัพสองนี้นะ คือสองนี้มันจะคู่กันนะครับ King Bible กับตัว Spell Binder Spell Binder เหรอ Increase Duration of Weapon Effect by สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าหากว่าเราผมหยิบอันนี้เนี่ย ก็ควรจะหยิบ King Bible ต่อไปด้วยนะครับ โอเค งั้นก็เลือก Spell มา อ่า ตอนนี้ขอเก็บของก่อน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  <laughs> เยอะ เยอะ เยอะมาก <laughs> โอเค เก็บเพชรก่อน Level up มาทำการ up cross เป็น level สามนะครับ เพิ่ม speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม area อีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ยอดเยี่ยม ซึ่งตัว cross หรือมูมแมลงนะครับ รู้สึกว่าเราต้องอัพโชคหรือเปล่า เหมือนต้องอัพ lucky นะครับ จะสามารถทำการอีโวมันได้ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวขอทำการเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ความจริงก็พยายามตีแล้วก็ย้อนย้อนกลับไปเก็บแค่นั้นเองนะ อ่า ถัดมาจะเป็น อ่ะ อัพเป็น spell เพิ่ม ตอนนี้จะพยายามหาไอเทมที่จะเป็นให้ได้ก่อนนะครับ คือถ้าหากว่าไอเทมที่เป็นประเภทแบบ weapon เราเต็มแล้ว มันจะไม่สุ่ม weapon ออกมาแล้วนะ แล้วก็แน่นอนว่าตัว passive item ก็จะเหมือนกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจต้องแบบมีการเลือก มีการคิดดีๆว่าเราควรจะใช้ไอเทมอะไรกันดี แล้วก็จะมีไอเทมบางอย่างที่เราจำเป็นต้องเล่นตัวละครบางตัวให้ถึงระดับหนึ่งก่อนถึงจะมีการปลดล็อกด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็มีเชิงเทียนใช่ไหม เชิงเทียนจะเป็นขวาน Lightning Ring เนี่ยต้องเป็น เป็นอะไรวะ <laughs> Lightning Ring น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ก็ก็ลืมไปแล้วเนอะ เออ งั้นก็อัพเป็น Spell Binder มา โอ้ ตอนนี้ level up แล้วนะครับ แล้วก็มี Bouncer ออกมาด้วย อ่า ซึ่ง Bouncer นี้นะครับ มันจะเพิ่ม speed ของ projectile นะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ใช้สำหรับในการ evo มีดที่เป็นอาวุธหลักของตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ารออะไรล่ะ เลือกมาสิ อ่า ตอนนี้ก็มี passive อยู่ สอง ตัวนะครับ ซึ่งอันหนึงเนี่ยเป็น passive ของ King Bible นะ เดี๋ยวถ้าหากว่าเจอ King Bible เนี่ย ก็เดี๋ยวหยิบมาด้วยเลยกันละกัน โอ้ King Bible มาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เนื่องจากว่าผมเคย อีโวเจ้า King Bible ไปแล้ว ก็จะมีการบอกนะครับว่าถ้าหากว่าเราเอาเลือกไอเทมตัวนี้ไปเนี่ย เรามีของที่ อีโวเนี่ยอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคทำการอัพมาเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่รอให้ weapon เนี่ยมันขึ้นไปถึงเลเวลแปดแล้วก็หาหีบสมบัติให้ได้ คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยรู้สึกว่าการที่เราจะ อีโวของแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในฐานะของอะไรนะหีบสมบัติที่เป็น treasure ที่ได้รับจากตัวบอสหรือไม่ก็ตามฉากอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าต้องทำให้เลเวลตันก่อนนะ ซึ่งเลเวลตันที่ว่าเนี่ยหมายถึงตัวอาวุธนะครับ จากที่เคยลองมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำให้ passive ตันก็ได้ แต่ขอแค่ให้อาวุธหลักเนี่ยเลเวลตันก็พอแล้วอ่ะตอนนี้ก็ขออัพมีดเพิ่มเติม โอ้ตอนนี้มีดเป็นเลเวลสี่กันแล้วนะครับ ผีมาเลย พลังแห่งเพลิง <laughs> เผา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  โอ้ ตอนนี้นะครับ มีนกสีขาวมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมีไอเทมที่อยากหยิบอยู่สองชิ้น <laughs> คือจะมีนกสีขาวกับมีใบ clover นะครับ clover เนี่ยใช้ในการ อีโวเจ้าตัวคลอสนะ แต่ว่า ผมว่าผมหยิบอาวุธไปดีกว่า ก็คือจะเป็นนกสีขาวนะครับ คือนกอันนี้เนี่ยมันนับเป็นอาวุธนะ หรือก็คือการที่เราจะอีโวนกได้ จะเป็นต้องมีนกสองตัวสองสีเลยนะครับ แล้วก็ต้องอัพ level max ทั้งคู่เลยนะ ก็คือต้องแบบนกขาวแปดนกดำแปดนะครับ อันนี้คือเหตุสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงเป็นอาวุธในช่วง late game เพราะว่ามันต้องเก่งถึงขั้นนั้นจริงๆอ่ะถึงจะสามารถอัพเป็น อีโวในขั้นต่อไปได้นะครับโอ้มอนเต็มไปหมดเลย <laughs> ตอนนี้อยู่แค่นาทีที่ สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับโครงกระดูกนี่มาเต็มกันเลยนะ อ่ะแล้วก็ตอนนี้ลืมบอกไปว่าผมมีมีดที่เป็นเลเวลแปดกันแล้วนะครับ เหลือแค่รอให้มีดที่แบบเป็นขั้น อีโวมา นี่ไงมาแล้ว <laughs> นี่ครับ อันนี้คือมีดขั้น อีโว นะครับ Thousand Eight นะครับ โห Evo Knife นะครับ ก็จะมีการเพิ่มพลังให้มันกลับมามากขึ้น โอ้โห เอ่ออย่าเรียกเพิ่มพลังนะครับ เรียกว่ายิงถี่ยับ <laughs> แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าการ อีโว เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องให้ตัว Passive Item เลเวลตันนะ ตอนนี้จะเห็นว่าไอ้ปลอกแขนที่เป็นไอเทมในการ อีโว เนี่ย ผมแค่เลเวลสองเองนะครับ ก็สามารถทำการ อีโว ได้เหมือนกันนะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวขอเน้นไปที่อะไรดี ตอนนี้จะมี King Bible กับนกที่น่าสนใจนะครับ งั้นก็อัพเป็นนกกันละกัน ก็อัพเป็น Evo Wing และตอนนี้นะครับ Thousand Eight นะครับ เรียกได้ว่าไม่มี cooldown อะ <laughs> ดูดิ มันมันแทบจะไม่มี cooldown เวลาใช้เลยนะครับ คือสามารถหมุนตัวรอบตัวเนี่ยปามีดได้แบบรอบทิศทางกันเลยทีเดียว อ่ะ ตอนนี้นกเป็นเลเวลแปดแล้วนะครับ เหลือแค่ให้นกตัวสีขาว อ่า อ่า ตอนนี้อัพเป็น King Bible โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นช่วง level up เนอะ อัพ Cross ต่อไป Cross เป็นเลเวลเจ็ด อ่า Cross เลเวลแปดเหรอ อ่ะ Cross เลเวลแปดก็แล้วกัน แต่ตอนนี้ Cross เลเวลแปดไปก็เท่านั้นครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไอเทมที่จะเป็นในการ อีโว นะ เอ่อ มีการเพิ่มเงินไฟ อัพเป็น King Bible มา ขอเก็บเพชรหน่อยนะครับ นี่ด้วยความที่ว่าตัวเกมมันเร็วขึ้นนะ มันทำให้เราสามารถฟาร์มในช่วงเวลานี้ได้แบบอย่างอย่างจุใจกันเลยทีเดียว <laughs> โอเค อัพตัวนกขั้นสามมา มาในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับกับหนังสือขั้น Evo นั่นเอง คือตอนนี้มีการอัพเป็นเลเวลแปดได้แล้วนะครับ อันนี้ Evo King Bible กลายเป็นอะไรนะ Bible แบบ Never End ก็คือมันจะไม่มีวันหมดนั่นเองนะครับ แล้ว Bible เนี่ยมันจะกลายเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ คือจากเดิมที่มันจะมีระยะเวลา cooldown อะไรของมันใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือจะไม่มีระยะเวลา cooldown แล้ว แล้วก็จะวนอยู่รอบตัวเราเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอาอาวุธที่สามารถโจมตีในระยะใกล้ๆได้อ่าตอนนี้ก็จะมีการ save เนี่ยเข้ามาอีกหนึ่งชั้นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ damage ก็โอเคนะ damage ก็ประมาณสิบกว่าสามสิบกว่าเห็นจะได้นะครับจัดว่าน่ากลัวใช้ได้ดูสิผีพุ่งเข้ามาเนี่ยเข้าไม่ได้นะแต่ว่ามันดันกันมา <laughs> คือ monster ผีมันเข้ามาไม่ได้แต่ว่ามันดันกันมาได้นะครับ อันนี้ก็ระวังกันนิดนึงกันละกัน ตอนนี้อยู่ในนาทีที่สิบสามนะครับ ผีเต็มเลย แล้วก็มีตัวถึกๆอย่างไอตัวสีน้ำตาลด้วยนะครับ น่ากลัวใช้ได้เนี่ย น่ากลัวตรงที่ว่ามันดันกันมานี่แหละ อ่า ตอนนี้นะครับก็มีการ level up แล้วมีของมาเพิ่มนะ แต่ว่ามันเป็นของใหม่หมดเลยนะครับ เอาอะไรดีเนี่ย อันนี้มันเป็นอาวุธล้วนๆเลยนะเนี่ย <laughs> เออว่ะมันเป็นอาวุธทั้งสี่อันเลยนะครับ งั้นก็เลือกเป็น Lightning Ring มากันละกันนะครับ ก็คือจะเป็นการอ่าสุ่ม strike ให้กับใส่กับ monster หนึ่งตัวแบบสายฟ้าลงมานั่นเองนะครับ แต่ว่านี้เนี่ยเลเวลแรกก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพของมันสักเท่าไหร่จะเป็นต้องมีการ evo ก่อนนะ แต่ว่าสายฟ้า Lightning Ring เนี่ยเหมือนต้องใช้แหวนในการ evo ด้วยมั้งเดี๋ยวต้องดูของอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เก็บเลเวลก่อน โอ้โห ของมันไม่น่าเล่นเลย <laughs> อ่ะ อัพเป็นแบเซอร์เลเวลถัดมา แล้วก็อัพเป็น โอ้ Empty Tome มาเหรอ น่าสนใจ Empty Tome คือจะรี cooldown ลงไปนะครับ แล้วก็มีช่องว่างเหลือด้วยนะเนี่ย งั้นก็ต้องเอาเป็น Empty Tome มาก่อน ให้มันล็อกช่องเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อัพนก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบเกือบต้องอัพ cover ครับ เพราะว่า cover คือสิ่งที่ใช้ในการ evo เจ้าตัว cross ได้ โอเค ดีมาก ถัดมาก็คือเอ่อมีของซ้ำอยู่สองอัน เออหรือบอกไปว่าผมมีการอัพตัว Stone Mask หรือก็คือไอเทมหน้ากากหินที่ช่วยเพิ่มเหรียญให้กับเรานั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอเพิ่มโชคก่อน อ่าอ่านี่ไง โอ้มาพอดีเลย และชิ้นสุดท้ายด้วย <laughs> ดวงดีมากเลยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้คำสั่งแบนเลยนะเนี่ย ก็คือตอนเนี้ยผมได้ตัวอ่า Lightning Ring มาแล้วใช่ไหมแล้วก็สิ่งที่ใช้ในการ evo เนี่ยก็คือไอเทมตัวนี้นะครับ Duplicator ก็เป็นแหวนที่จะเพิ่มอ่า projectile เข้าไปอีกหนึ่งขั้นนั่นเองนะครับ จากเดิมที่โจมตีแบบว่า หนึ่ง ชิ้นเนี่ยก็เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งขั้น แล้วก็ยังมีเพิ่มอีกหนึ่ง step ด้วยอ่ายอดเยี่ยมนกเป็นเลเวลเจ็ดเอามาเลเวล up รัวๆเลย <laughs> อ่าอันนี้อัพเป็นอ่า cooldown โอเคหมดแล้วเนอะ กับการเก็บเลเวลต่อนะครับ เก็บเลเวลต่อ เก็บเลเวลต่อ เก็บเลเวลต่อแล้วเราเล็กน้อย อ่ะ เดี๋ยวเก็บ อ่า ฟื้นเลือดนิดนึง อ่า แล้วก็ตอนนี้ลืมบอกไปว่า ผมก็ค่อยๆเดินทางมาถึงข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวโชว์ไกด์ไว้ก่อนกันละกันนะ อ่า ตอนนี้ถ้าหากว่าเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ย ก็จะเจอกับสถานที่ลับกลางป่าแห่งนี้นะครับ เดี๋ยว อ่า เดินขึ้นไปหน่อยสิ จะถึงหรือยัง จะถึงหรือยัง ถึงแล้ว อ้าว เหมือนกับครั้งก่อนเลยนี่นะ นี่ ตรงนี้ก็มีโลงศพ coffin อีกแล้วนะครับ แสดงว่าน่าจะเป็นการปลดล็อกตัวละครใช่ไหมอ่าแล้วก็ด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมมีมีดเป็นอาวุธโจมตีหลักนะครับ มันสามารถทะลวง monster แบบน่ากลัวมาก <laughs> คือข้อดีของมีดอ่ะมันจะสามารถถล่ม monster แบบเป้าหมายเดียวได้ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แต่อาจจะตี monster แบบเป็นกลุ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอ่ะตอนนี้อัปเกรดเป็นอ๋อ นี่ครับ มันคืออะไร มันก็คือขั้นต่อไปของ Cross ใช่ไหมเอ่ย มันจะเป็นนี่ครับ Evo Cross นะ Heaven Sword นะครับ ดาบสวรรค์ Can deal critical damage ก็คือเพิ่มอัตรา critical เข้าไปงั้นเหรอ แล้วเวลาโจมตีอ่ะ โอ้ อ๋อ นี่ มีการโจมตีออกไปด้วยนะครับ แล้วก็เห็นตัวเลขเนี่ย มันเป็นสีทองนะ แสดงว่าเป็นการโจมตีแบบติด critical นั่นเองนะครับ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวขอทำการตีโดยรอบก่อน โอ้ ตอนนี้นกเป็นเลเวลแปดแล้วนะครับ หมายความว่าพออีโวแล้วสิ เพราะตอนนี้มันเป็นนกดำนกขาวเนี่ย อย่างละแปด แปดแล้วนะครับ เหลือแค่หาหีบสมบัติสักอันหนึ่งเนี่ย ผมก็จะสามารถทำการอีโวได้ แล้วก็เปิดกล่อง เออไม่ใช่เปิดกล่อง เปิดโลงศพ เปิดสิ เปิด เปิด โอเค นี่มีการเติมตัวละครตัวใหม่ด้วยนะครับ Thank you General but the vampire is in another coffin อ่ะก็มีการบอกข้อความเลยนะครับว่าขอบคุณนะตัวเราแล้วก็แต่ว่า vampire เนี่ยมันอยู่ที่โลงศพอื่นนะครับ <laughs> อ่ะแล้วก็นี่จะเป็นตัวละครตัวใหม่จาก map นี้นะครับอ่าพุงนาร่าเหรอ ปุงปุงนาร่าโพวาร่านะครับ Join the Survival นี่ตัวละครตัวใหม่นะครับ ยอดเยี่ยมมากอ่ะตอนนี้ส่วนอ่าการการที่เหลือก็ปิดไปก่อนก็แล้วกันเนอะรู้สึกว่ารำคาญจอ <laughs> อ่าตอนนี้ก็เหลือแค่ทำการเก็บไว้ไปเรื่อยครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเจอหีบสมบัติเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าจะสามารถอีโวนกอันต่อไปได้หรือเปล่า แหม monster นี่มันเยอะจริง ๆ เลย <laughs> ค้างคาวอย่าดันกันมาสิ <laughs> ค้างคาวดันน่ากลัวมากเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ โอ้เดี๋ยวพี่เบิ้มนี่นา พี่เบิ้มครับ ช่วย drop กล่องหน่อย drop กล่องหน่อยดีมาก นั่นแหละไหนดูซิว้าว drop มาสามชิ้นอย่างนี้ มันต้องมีแน่นอนครับ ขั้นอีโวของเรา ตื่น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 นี่ อันตรงกลางครับผม อันตรงกลางคือของที่เราต้องการนะครับ ก็คือเป็นนกขั้น Evo นะครับเวนเดอร์หรือเปล่า ก็คือจะเป็นขั้น Union นะครับ ก็เป็นไอเทมแบบระดับไม่ใช่ union เพราะว่าเป็น unique ป่ะ มันเป็นไอเทม unique นะครับ แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่เราปลดล็อกนกอันแบบขั้นอัปเกรดออกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นนกที่สามารถอัพเลเวลต่อได้นะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีช่องถึง แปด ช่องก็คือสามารถอัพได้ถึงแปดเลเวลเลย แล้วก็นกขาวกับดำเนี่ยมันจะหายไปแล้วเหมือนกับว่ามันรวมกันเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับ หรือก็คือตอนนี้ผมจะมีช่องซอสอาวุธเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับ แสดงว่าจะสามารถใส่อาวุธเนี่ยได้อีกหนึ่งอันนะ อ่ะตอนนี้ เอ่อ อ่ะตอนนี้ก็จะมีการอัพนกมาให้ในตอนช่วงแบบ level up ด้วยนะครับ ก็อัพเพิ่ม area เข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อฮะ โอ้ เดี๋ยว <laughs> Magic Wand มีขั้น Evo ด้วยนะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะ แต่ว่าผมเล่นสายมีดแล้วอะแปลว่า Magic Wand ก็ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับ งั้นก็เดี๋ยวรอดูว่ามีไอเทมอะไรดีๆ หรือเปล่านะครับ แล้วก็นกสีรุ้งอ่าตัวนี้เนี่ย มันก็เป็นนกที่มันจะโจมตีแบบว่าคู่กันไปเลยนะ จะเห็นวงกลมของมันในการโจมตีเนี่ย มันจะไหลกันเป็นคู่ๆนะครับ แล้วก็จะโจมตีพร้อมกันทั้งสองวงเลย เหมือนกับว่ามีนกสองตัว แต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่แค่ไอเทมอันเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีกล่องด้วย อะไรเอ่ย อ๋อได้เป็นลด cooldown นะครับ อันนี้เป็นไอเทมที่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเล่นตัวละครไหนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันนะ เพราะมันสามารถลด cooldown ทำให้เราสามารถโจมตีได้ทีแบบมากๆเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวนะ เปิดกล่องมาก็ลืมดูว่า level Lightning มันแปดแล้ว <laughs> อ่าตอนนี้ได้ตัวแหวน Thunder Loop มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ Evo เรื่องเกี่ยวกับตัวแหวนสายฟ้านี่ อันนี้คือการ Evo นะครับ คือมันจะสุ่มโจมตี แต่คราวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้โจมตีแบบเป้าหมายเดียวแล้ว มันโจมตีเป็นหมู่ได้นะครับมานี่คือการ Evo เรื่องเกี่ยวกับตัวแหวนอาสายฟ้านั่นเองนะครับ ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้เรียกได้ว่า Evo ทุกอย่างเลยป่ะ เออเนอะตอนนี้อาวุธทั้ง ห้า อย่างนะครับ Evo ครบหมดแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ level up มานะ แต่ว่าตอนเนี้ยผมยังเลือกอาวุธสุดท้ายไม่ได้นะ แต่ความจริงว่าสุดท้ายเนี่ยเลือกเป็นอันนี้ก็ได้เนี่ย นี่มันจะเป็นมันอ่านว่าอะไรอ่ะ อันนี้อ่านยังไงก็อ่านว่าเราเลอร์เหรอ อ่านว่ารูเลอร์กันละกันมันนะครับ มันจะเป็นอ่าอาวุธที่จะเป็นการสร้างโล่ ก็คือเหมือนกับว่าเรามีโล่เนี่ยอยู่ในตัวอีกชั้นหนึ่งแต่ว่ามันจะกินช่องเรื่องเกี่ยวกับ weapon นั่นเองนะครับ ก็อาจจะเปลืองช่องอาวุธนิดนึง แต่ตอนเนี้ยผมว่าผมได้ของพอแล้ว ก็เอาแบบตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่เหลือแค่ทำการ up level แล้วก็หาทางทำให้อ่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเลเวลสูงสุดให้ได้ ตอนนี้ยังเหลือ cooldown เหลืออาวุธอันใหม่ แล้วก็เหลือแค่นกเท่านั้นเองนะครับ ที่ยังไม่ level max นะ โอ้ ในที่สุดก็ level up จนมาถึงจุดที่ทำให้ตัวนกเนี่ยขึ้นเป็นเลเวลแปดเรียบร้อยนะครับ ก็มีการเพิ่ม area เข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ แล้วเมื่อกี้เหมือนเกี่ยวที่ระเบิดได้นะครับ และนี่ก็คือความสามารถของนกแบบตอนเลเวลสูงสุดนะ ก็คือจะเป็นการสร้างวงกลมเหมือนกับตอนแรกเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะโจมตีได้แรงและถี่มากๆ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันจะไม่โจมตีระยะใกล้นะ คือมันจะโจมตีแบบระยะไกลกับกลาง คือถ้าหากว่า monster เข้ามาในวงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโดนโจมตีแบบหนักหน่วง <laughs> แล้วก็เมื่อผ่านนกชั้นแรกมานะครับศัตรูก็ต้องจะต้องมาเจอกับวงไบเบิลที่อัปเกรดเรียบร้อยแล้วที่มันจะหมุนรอบตัวเราเนี่ยตลอดเวลากันเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีการโจมตีจากมุมแมลง มีการโจมตีจากมีดของเราอีก แล้วก็ถามว่าเข้าใกล้ไปชิดได้เนี่ย ก็ยังมีโล่จากตัวพืชอันสุดท้ายของเราเมื่อกี้นี้ด้วยนะครับ ดูสิ combo เอ เอฟ เค เรียกได้ว่ายืน เอ เอฟ เค ได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเรียกว่าตันหมดหรือยังวะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหลือแค่ตัวอ่าโล่เท่านั้นเองนะครับที่ยังไม่เวลตันนะ แต่ที่เหลือเนี่ยเวลตันจนหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูสิขนาดผีพุ่งมาเนี่ยก็ยังเข้ามาไม่ได้เลยนะ <laughs> อ่าเหลือเวลาอีกสามนาทีสำหรับแบบนี้ก่อนที่เราจะเจอกับเจ้าตัวริปเปอร์ในตอนจบนะครับ Treasure File อ่ะเก็บของซะหน่อยทำการเพิ่มเลเวลนะครับ ได้เงินมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เก็บประสบการณ์นิดนึงครับ เนื่องจากว่าอยู่นิ่งๆมาพักหนึ่งเนี่ย ไอเทมมันไม่เข้าตัวเลย <laughs> คือศัตรูมันตายระยะกลางหมดเลยไง เราแบบไม่ได้เก็บคงเก็บของอะไรกันเลยนะครับ อ่ะทำการเก็บเลเวลมา อู้เต็มเลย เต็มเลย อ่า ตอนนี้เป็นเลเวลสามแล้ว เยี่ยมมากตอนนี้มันขอไอเทมอยู่เวลานี่นะ เลเวลสี่ เลเวลห้า เลเวลหก เลเวลเจ็ด อ้าว เรียบร้อย ครบแล้วเหรอ <laughs> อยู่ดีได้ของมารัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ เอาหยุดเวลา แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะอ๋อเดี๋ยวก่อนไอตัวนี้มันสุดที่เวลเจ็ดนี่นาลืมดูไปเลยนะครับ หมายความว่าตอนนี้ผมทำการอัปเกรดของเนี่ย level max ทุกชิ้นแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันว่าถ้าหากเราทำการเก็บ level max จะหมดแล้วเนี่ยที่เหลือมันจะเป็นอ่าเรื่องเกี่ยวกับเงินกับเนื้อไก่ละ คือจากนี้ไปเนี่ยก็คือสามารถทำการปั๊มเงินได้นะครับ แต่ผมก็ยังมี skill ที่เพิ่มเงินอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แสดงว่ารอบเนี้ยเป็นรอบที่เราสามารถฟาร์มได้อย่างสบายใจกันเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้จะสังเกตว่า มันเข้าโซนโหดแล้ว <laughs> ค้างคาวมันเข้ามาได้นะเนี่ยดูสิค้างคาวเลือดเยอะมากๆนะครับ ขนาดโดนการโจมตีจากนกไปเนี่ย มันยังแทบไม่ มันยังแทบมันจะทะลวงเข้ามาได้แล้วเนี่ย เฮ้ยทะลวงเข้ามาได้แฮะสุดยอด ว้าว ดูนี่สิ ค้างคาวแบบเป็นตัวดำเล็กๆ สีสีแบบมีออร่าฟ้าๆนะครับ โดนการโจมตีจากนกไปเนี่ยยังไม่เป็นอะไรเลยแล้วเนี่ย แถมยังเข้ามาได้อีก แถมยังมีค้างคาวตัวใหญ่สีม่วงๆที่เลือดเยอะมาก โอ้โห นี่แหละศึกตอนช่วงสุดท้าย <laughs> มีไอเทมดีๆไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมก็เผลอเก็บไอเทมระเบิดฉากไปซะก่อนนะสิ เซ็งเลย อ่า เดี๋ยว อ๋อนั่นไง ตรงนี้มีไอเทมเวลา ถ้าหากว่าจวนตัวเดี๋ยวไปเก็บไอเทมเวลาทางด้านขวากันละกันนะครับ งั้นก็ไหน ยู เอฟ เค ดิ ไหวไหม ไม่ไหวแฮะ บางตัวหลุดมาได้นะครับ บางตัวหลุดมาได้ แต่ว่าตอนเนี้ยจะสังเกตเห็นว่าเพชรมันเป็นสีแดงแล้วนะ ก็คือตอนเนี้ยเก็บเลเวลขึ้นอย่างไวอ่ะ ดูสิ ได้บิตคอยน์ไปอีก ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ได้เงินมาแล้ว สองพัน กว่าแล้วเนี่ย โอ้ โห มันยังเข้ามาได้อีกเหรอเนี่ย อืม จริงๆอยากจะเล่นกระเทียมเหมือนกันนะ แต่ว่าผมยังไม่มีของที่ใช้ดีอีโวขั้นกระเทียมก็เลยยังไม่กล้าเสี่ยง โอ้กระกระกระตุก เกมนี้ผมกระตุกเนี่ยนะ <laughs> เกมนี้ผมยังกระตุกได้อีกนะ อ่า แล้วก็จากนี้ไปเปิดกล่องได้แต่เงินอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับ โอ้ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาลูก อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ตอนนี้ โอ้โห มี มีพี่ขาวด้วยนะครับ ดูสิดิ <laughs> มีพี่ดำกับพี่ขาวมานะครับ โอ้สุดยอด นี่แหละครับ พลังของนกที่ช่วยเราในช่วงเลนๆได้ เอ้ย เดี๋ยวเลือดลดนี่นะ เออ มีเนื้อไก่ไหมอ่ะ เออ ขอเนื้อไก่หน่อย เออ ขอเนื้อไก่หน่อย โอเค ดีมาก <laughs> เมื่อกี้มีตัวหนึ่งเข้ามาประชิดผมได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้โล่แตกเลยนะ ขนาดโล่อัพแบบเลเวลแบบ max level เจ็ดแล้วนะ ยังอุตส่าห์แตกได้อีกเหรอ สุดยอดไปเลย โอ้ มามามา มามากวาด กวาด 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 เอ้ย เดี๋ยว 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 มันต้องลงไปข้างล่างอ่ะ มันต้องลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับพี่ ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย <laughs> โอ้ย เยอะเกิน โอ้โล่แตก โล่แตก โล่แตก อ่า ระวังนะครับ ถ้าโล่แตกตอนเนี้ยตี monster ตีเราแป๊บเดียวก็ตายได้แน่ๆ โอเค ตอนนี้ ว้ายหยุดเวลา เย่ <laughs> ขอหนีจากความตายหน่อยแล้วกัน แต่ความจริงฆ่ามันฆ่ามันได้ไหมก็ฆ่าได้นะ แต่ว่าเลือดมันเยอะแบบเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับสำหรับตัว Dead Ripper ตัวนี้ เออ เออฆ่าเราที อ๋อ เรามีโล่อยู่ อ่ะ เรียบร้อยตายละ <laughs> <laughs> มันตีแรงมากนะครับไอตัวนี้เหมือนกับมาบังคับตายนะ แต่มันก็มีวิธีฆ่าเหมือนกันนะ แต่ผมรู้สึกว่าเออเสียเวลาฆ่าเรารีบๆจบแล้วก็เอาเงินไปอัปเกรดของกันดีกว่า <laughs> โอเคทำการปลดล็อก New Achievement นะครับ ตัวละครใหม่จากโลงศพนะ มี Achievement Survivor ห้า นาที Unlock เออ นี่ไง หัวใจเมื่อกี้แหละครับ คือไอเทมที่ใช้สำหรับในการ evo กระเทียม อ่า งั้นรอบหน้า เดี๋ยวเราไปเล่นแบบกระเทียมกันดีกว่านะครับ อ่ะสำหรับใน part นี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้แค่นี้ก่อนกันละกันนะครับ โอ้เดี๋ยวก่อน damage นก damage นกนะครับหกล้าน <laughs> ดูสิ ขนาดมาทีหลังเนี่ย damage หกล้านกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวอีโวอื่นเนี่ยได้แบบเป็นล้านๆกันหมดเลย คือถ้าหากเราสามารถทำการหาของที่ตรงตามเงื่อนไขได้ อีโวได้เนี่ย มันจะเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน